อดีตผู้จัดการมาดูแลศิลปิน หลังจากห่างหายกันไปกี่ปี นี่ต้องอย่างนี้ถึงเปิดโงเฮง ว้า
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในวันนี้
เออมาแวบเดียวนะ
ก่อนจะหล่อนะคะ
ผมจะลอง
ได้ดูเป็นผู้เป็นคนนิดนึงไอ้ค่อยจะได้หล่อๆ อ่ะ
คืนนี้จันทร์สวยเด่น ฉันเห็นเธอส่งยิ้มมา อบอุ่นในอุรานั่งสบตากุมมือ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเหงาก็เข้ามาเยือน ไม่มีใครเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนนี้จันทร์กระจ่างเงาอ้างว้างเหลือเกิน ใครเขาก็มังเมินหนีไกล มีความรักดีๆไม่รู้ค่ารักษาไว้ ยามคนรักจากไป ไม่มีวันหวนคืน กล้ำกลืนก้อนสะอื้นตกใน บาดแผลท่วมกายมีเป็นร้อยเป็นพัน บาดแผล ในใจ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สาดเหล้าเข้าลำคอคลาในหัวใจไว้วัน เพียงแค่คิดถึงเท่านั้น แผลใจก็ปรีร้าว เธอไม่เคยรู้เลย และเธอไม่เคยเข้าใจ เมื่อดอกไม้ไร้ใจใจร้ายจริง ขุนเขาเดียวดายย่อมเข้าใจในสรรพสิ่ง ให้เธอได้ไป พบรักใหม่ ในชีวิตจริง คงไม่ไร้ที่อุ่นอิงดอกนาคนดีโอ้โอ้ โอ้ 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 คืนนี้จันทร์กระจ่าง เงาอ้างว้างเหลือเกิน ใครเขาก็มังเมินหนีไกล มีความรักดีๆไม่รู้ค่ารักษาเอาไว้ ยามคนรักจากไป ไม่มีวันหวนคืน กล้ำกลืนก้อนสะอื้นตกใน บาดแผลท่วมกายมีเป็นร้อยเป็นพัน บาดแผลในใจ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สาดเหล้าเข้าลำคอคลาได้หัวใจไว้วัน เพียงแค่คิดถึงเท่านั้น แผลใจก็ปรีร้าว เธอไม่เคยรู้เลย และเธอไม่เคยเข้าใจ เมื่อดอกไม้ไร้ใจใจร้ายจริง ขุนเขาเดียวดายย่อมเข้าใจในสรรพสิ่ง ให้เธอได้ไป พบรักใหม่ในชีวิตจริง คงไม่ไร้ที่อุ่นอิงดอกนาคนดี โอ้ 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 โอ้
อ๋อ ไม่ต้องถามหรอกเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
<laughs> คือเพลงที่ร้องไปชื่อว่าขุนเขาเยือกนะครับเป็นเพลงที่แต่งจริงๆสสถานที่ที่ใช้แต่งจริงๆก็คืออยู่ตรงนี้ในเวลา กลางคืน
อืม
แต่ก่อนเราทำกระต๊อบอยู่ตรงนี้มันก็จะมี
ครับ
มีฝามี มีฝากันฝนบ้างแล้วก็ตรงนั้นเป็นมุมกลางเต็นท์อยู่ที่หนึ่ง
ครับ
มีครัวอยู่ตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าช่วงเวลาที่มาทำ หลังจากกลับมาอยู่ทำไร่ช่วงแรกๆ โควิด
เป็นปีแล้วนี่เนาะครับเป็นปี
โควิดรอบแรกสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
เป็นสองสองปีนะครับแล้วก็ถึงได้มาอัดเสียงตอน ตอนจะปลายปีละ ช่วงที่เราออกไป ทำงานได้นี่แหละ มันมันก็เป็นเวลาที่ เอ่อช่วงนั้นเราเรายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรมันก็มืด
ครับ
มืดอยู่กลางคืนมาก็ต้องกางมุ้งแล้วก็ หาไฟจากไฟฉายแล้วก็ อะไรที่พอได้ก็กระดาษก็จดแล้วก็ท่องเขียนแล้วก็ดับไฟเพราะถ้าเปิดแล้วแมงมันเข้า
อืมครับ
ก็
กลางทุ่งเนาะ
พอ
กลางทุ่งกลางไร่
ลักษณะของการ เขียนการเล่นการอะไรมันก็จะ งมไปกับความมืดแล้วก็ความฝัน
ครับ
มันก็จะ ลักษณะการเล่นก็จะท่องไป
อืม
เพลงนี้ก็เลยร้องตอนไหนก็จะจำได้เพราะว่ามันได้ท่อง
ครับ
บางทีเขียนไม่ทันก็ท่องไว้
ครับ
เออก็ก็คือเล่าให้ฟังแต่ว่า ขุนเขาเดียวดายมันก็ต่อมาจากขุนเขาเยอะๆเพียงแต่ว่า ช่วงเวลาที่มัน ที่มันห่างกันนาน
ครับ
ขุนเขาเดียวดายมันก็เป็นเรื่องของการ สั่งสมเวลานะสั่งสมประสบการณ์ชีวิต
ครับ
แล้วก็เวลาที่เราโตขึ้นเราก็ เข้าใจ
อืมสองเพลงนี้ห่างกันกี่ปีครับ
แล้ว โอ้
ขุนเขายะเยือกขุนเขาเดียวดาย
ต้อง
เป็นสิบปี
สามห้ามาถึงหกสี่ก็สามสิบปีนะสิ
สามสิบปีนะครับเพลงขุนเขาเดียวดาย
ใช้เวลาประมาณนั้น แต่เล่าให้ฟังนิดหน่อย
ครับ
แต่ข้างในก็ช่างว่ามันก็เป็นใครก็ได้ <laughs> เป็นเป็นได้ทุกคนเพราะว่าถ้าถ้าวันหนึ่งเราโตขึ้นแบบนี้แบบนี้
ครับ
เราก็จะเข้าใจ ถ้าเข้าใจมันมันก็จะ มันก็ ไม่ต้องมีอารมณ์อะไรที่มัน มันมันมากมายเหมือนที่เราเคยผ่านมาตามเวลาของเส้นทาง
ครับ
รักโลภโกรธหลง ได้ดิบได้ดีตกทุกข์ได้ยากหรือโดดเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ ถ้าเข้าใจมันก็
ครับ
มันก็อยู่ได้แหละ
ครับ
ก็คือขุนเขาเดียวดายที่
ครับ
ณที่แห่งนี้
ตามตาม
ติดตามช่องพี่พานใจดีนี่ก็เห็นช่องของที่ไรซื้อแล้วครับ
ครับครับ ก็เหมือนครับ
ลิงก์กันลิงก์กัน
พี่ๆน้องๆกันนะครับ ฝากติดตามช่องพี่นิดลายสือนะครับลองจะดู นิดลายสือ
เน็ตนิดลายสือค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นิกลายเสือ
นิด นิดลายสือนะครับต้นฉบับของจริงนะครับฝากพี่ๆน้องๆไปกดไลค์กดแชร์พี่นิดด้วยนะครับ
ของจริงนะคะ ถ้าเป็นนิกลายเสือนั่นของปลอมนะคะ มีของปลอมมีของจริงของปลอมด้วย คุณต้องจดลิขสิทธิ์นะคะคุณ
แต่ แต่โชคดีที่
ครับ
แสดงว่าเราดังจริงเลยมีการปลอม